ไอ้ง่อยเจ้ากล้าต่อต้านข้างั้นเหรอ เย่ชิงหยุนแกอยากตายนักใช่ไหม จะมัวยืนนิ่งอยู่ทำไม ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วฆ่ามันเลย ครับ หายไปไหนแล้ว ไม่คิดเลยว่าเราจะบังคับร่างกายห่วยๆแบบนี้ได้ ไอเด็กเวรนี่ขโมยยาไปแล้ว ยังจะมาทำร้ายคนของข้าอีก ข้าจะทุบแกให้เละคอยดู ตูม มือ10มาร ข้าเป็นคนของเย่เทียน แกไม่มีสิทธิ์ พี่ เคล็ดวิชา10มารที่จริงแล้วเป็นวิชาขั้นกลาง แต่พออยู่ที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากฝ่ามือขั้นเทพ น่ากลัวเกินไปแล้ว มันสมควรตายแล้ว พี่ขอสาบานไว้เลย หลังจากนี้จะไม่มีใครกล้ามารังแกน้องได้อีก เกิดเรื่องอะไรขึ้น นายน้อยท่านฟื้นแล้วเหรอครับ ดีจริงๆเลย นายน้อยนี่มัน ข้าเป็นคนทำเองแหละ ผู้ดูแลหลีไม่เคารพกฎระเบียบแถมยังคิดจะฆ่าข้าใจกล้าซะจริงๆนะ นายน้อยเป็นคนฆ่าเขางั้นเหรอครับนายน้อยเส้นลมปราณของท่านฟื้นฟูแล้วงั้นหรือ ลุงปังเมื่อกี้ลุงไม่ได้เห็น ท่านพี่ใช้แค่หมัดเดียวทุบลงไปเจ้าอ้วนนั่นก็แน่นิ่งไปเลยล่ะ นายน้อยความสามารถของท่านกลับมาแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าดีจริงๆเลยนายน้อยโปรดอย่าได้กังวลการตายของหลี่ไข่ข้าจะเป็นคนจัดการเอง เข้ามาหลี่ไข่คิดทรยศต่อนายเป็นความผิดใหญ่หลวงนายน้อยสำเร็จโทษแล้วเอาศพมันไปทิ้ง ครับ ส่วนพวกแกสี่คนทำตัวเป็นเห็บกลางตามหมาลากตัวพวกมันออกไปโบย100ไม้แล้วจับไล่ออกจากตระกูลเย่นายน้อยพวกเราผิดไปแล้วขออภัยพวกเราด้วยเถิดพวกเราก็โดนบังคับให้ทำมาเหมือนกัน ใครเป็นนายใครเป็นบ่าวพวกแกยังไม่ออกหรือยังไงฮะตระกูลเราจะเลี้ยงคนอย่างพวกแกไว้ทำไมลากตัวออกไปโบยเพิ่มอีก100ไม้ ดีแล้วครับนายน้อยนายท่านรู้เข้าจะต้องดีใจแน่ข้าล่ะดีใจแทนนายท่านจริงๆ หลังจากนี้ต้องรบกวนลุงปังแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ข้าต้องทำอยู่แล้วนายน้อยไม่ต้องเกรงใจ ท่านพี่ข้ากลับก่อนนะ ไปเถอะ ไม่รู้ว่าวิญญาณรบของชาตินี้ของเราจะเป็นอะไรกันนะ แต่ถ้าอยากปลุกวิญญาณนักรบออกมา ก็ต้องไปถึงขั้นซุยถีระดับ 9 ให้ได้ซะก่อน ชาติที่แล้วเราได้หัวใจ10มารมาจากเหว10มาร วิญญาณรบก็ยังเป็นมังกรเขียวสัตว์เทพโบราณดั้งเดิม แต่พอมาเกิดใหม่ หัวใจ10มารกลับมืดมนลงยิ่งกว่าเดิมซะอีก ในหัวใจ10มารนั้น มันได้กำหนดอาวุธและสัตว์เทพ8ทิศไว้แล้วนั่นเอง ทางตันซะแล้วไปต่อไม่ได้10มารฟ้าลั่นสั่นสะเทือน พลังแห่งดวงดาว พลังแห่งแสงลม พลังแห่งอำนาจ พลังทั้งหลาย จงปลุกเจ้าแห่งสงครามให้ตื่นขึ้น